ตรงเนี้ยเขาก่อนเลยคนนึงเนี่ยเขาเรียกว่าที่ที่อันตรายที่สุดที่ที่ปลอดภัยที่สุด
สรุปว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะครับ
สวัสดีครับนี่อยู่กับเราช่อง FADSAYONG Channel นะครับ
แฝดสยอง Channel ครับผม
ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยเราก็คอนเทนต์นะครับซ่อนแอบเหมือนเดิมวันนี้คนเยอะเพิ่มขึ้นคนเยอะกว่าเดิม
อืม ใช่ เยอะ กี่คน
คนเดียว
เยอะเพิ่มขึ้นคนเดียว
แต่ก็เยอะอยู่ขนาด
ก็เยอะถ้ารอบแล้วหาไม่เจอเลย
หาไม่เจอเลย
เออก็
รอบนี้เราก็จะเปลี่ยนกติกาใหม่เปลี่ยนคนหาปกติผมหาสองคนใช่ไหมผมจะเอาแค่คนเดียวหาแล้วก็เอาไอ้ไนท์ตาร์ทไอ้โน่มาตีใบใครออกก็มาหาช่วยอีกคนนึงก็คือหาหมดสองคนตั้งกฎเลยคือห้ามแอบห้องน้ำอันนี้คือหลักๆห้องน้ำห้ามแอบแล้วก็ยืนบนส่วนไหนที่มันเป็นพื้นดินอ่ะห้ามแอบเพราะมัน
ดิน คือผมไปดูมาแล้วว่า
เหมือนมันคือเหมือนนอกบริเวณรีสอร์ทแล้ว
ถ้าดินอ่ะ มันคือนอกบริเวณรีสอร์ทนะผมก็เลยบอกว่าอ่ะดินก็คือห้ามอ่ะ
ใช่ ใช่ ตรงไหนก็ได้
ถ้าไปเจอยืนบนดินก็คือฟาวเลย
ฟาวไม่ได้แล้วก็รถไม่ห้ามแล้วอยากแอบก็แอบเนี่ยรถอยู่เนี่ยเอาดิ
อืม ใช่อยู่แค่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว
อยากแอบก็แอบรถอยู่แค่นี้
อืม
อยากก็แอบได้หมดตอนนี้เราก็อยู่ที่แจ่มจันทร์รีสอร์ทนะครับผมอยู่แก่งกระจานครับ
อืม ก็เราจะมาเที่ยวที่ไหนเราก็จะเล่นซ่อนแอบทุกที่
ใช่ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เราก็จะซ่อนแอบที่นี่ก่อนเลยไปมึงปล่อยชุบเลยชนะหา
อืม แพ้หาดิ
เอาแพ้หาก็ได้อะได้หมดเหมือนกัน
เออใคร แพ้หานะ
แพ้หาแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหาคนหาช่วยอีกทีนึง ชุบ ชุบ แพ้หา
แพ้หา
เอาแอบ
ผมหาแล้วกัน
เดี๋ยวมานี่ว่ะหาคนช่วยอีกคนนึงมาเงียบเลยนะเราอะ
โนโนมาตามมา
มาเงียบเลยนะ
อืม
ฮะมึงมาเงียบเลยนะเราเนี่ย
ไม่มาเงียบ
เอ้ย
ตีไปถ้าใครออกหาน่ะ
ตีใบไอ้โน่มา
หากับกูตอนนี้กูหาละคนหนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่ตื่นกันนะครับนั่งรถมาหลับกันหมดเลย
เนาะ ไม่มีคำว่าหลับ
โอ้โหไม่มีคำว่าหลับ
โอ้ได้ไหลเหรอ
โอ้น้อยอ๋อ
โอ้โห
ไอ้ตาหา
โอ้โห
อ้าว ไอ้ตามาทีแรกไอ้ตาอดแอบไอ้ตา
ไหนจับมือจับมือ จับมือก่อนจับมือก่อนคนหาจับมือกัน
เอ้ย
อ่าจับมือ
จับโอเค
เอากี่นาทีดีเอาให้เลือกจะหากี่นาที
รอบที่แล้วอ่ะ10 นาทีอ่ะ
ดูจากบริเวณด้วยเอา
โอ้ยใหญ่
รอบนี้ขอ
อ่ะรอบที่แล้ว10ไม่ทันจริงๆ
รอบที่แล้ว 8 รอบที่แล้ว8เอง
แล้วไม่เจอสักคน เหรอ15
20มันใหญ่เกิน
โอ้20
โอ้ย20คนแอบนานเกิน15แหละ15ดิวดิว
เอาให้ตายเนาะ
15ดิวดิว
แอบ
เพราะเราไม่ได้ไปแอบกันในห้องฮะ
15 นาทีห้ามแอบห้องน้ำห้องนอน แล้วก็พื้นที่ดิน
ได้ทุกที่
แล้วรอบรีสอร์ทแอบได้หมด
จะไป
อืม
ขอเวลาแอบ20นาที
โอ้งั้นขี่รอดีกว่า20 นาที
เอามันแอบกันหลายคนดูดิมีกล้องตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวเสร็จปุ๊บโทรบอก
โอเคได้
เสร็จปุ๊บโทรบอก
อันนี้เริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลยนะ
มึงเอา
เดี๋ยวเอา
GoPro ไปเดี๋ยวนี่เดี๋ยวชี้พื้นที่ให้บาสรอนะอันนี้คือที่จอดรถอยู่นี่นะไอ้บาสจะต้องรอตรงนี้ข้างหน้าเลยหน้ารีสอร์ทเลยนี่ นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นะ เห็นเปล่าต้องนั่งตรงนี้เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็
เอาใครก่อนเอาผู้หญิงก่อนดีกว่า
นี่เราอยู่หน้ารีสอร์ทไอ้บัสอยู่นี่ให้มานั่งหันหลัง อ่ะเอาตรงไหน
ต้องเดินไปดูก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยเขาก่อนเลยคนนึงเนี่ยเขาเรียกว่าที่ที่อันตรายที่สุดที่ที่ปลอดภัยที่สุดในรถก็แอบได้ถ้าใครจะแอบก็ ขโมยขโมยนี้เข้ามานี้ แอบได้คนนึง เนี่ยหลังแทงน้ำได้คนนึงเนี่ย ไม่ถึงคนหรอกที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดบิวแอบตรงนี้นะ ได้แล้วบิวแอบตรงนี้หนึ่ง เดินขึ้นมาไม่น่าจะเจอสนใจเปล่าไป ไม่มีโล่งตรงนี้โล่งไม่มีอะไรเลย สองสาวจะแอบไหนที่เดียวกันเลยป่ะ เอาที่เดียวกันเลยเปล่า
ให้มันมีที่แอบก่อนเถอะ ใช่ มันเป็นที่ค้างหมดเลยอะไม่รู้จะแอบตรงไหนอะตรงไหนก็เจอ
ไอ้โน่หาที่แอบได้ยัง
ไอ้โน่ได้ที่แอบแล้ว
ไหนเดี๋ยวไปหาไอ้โน่ก็ได้
ต้องอย่างนี้
ไหนเดี๋ยวดูไอ้โน่หน่อยดิโห ชุดแดงชุดแดงแดง เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว น่าหาอะไรมาปิดให้มันหน่อยไหม
ไม่ต้องแต่รถมันคือเหยื่อล่ออันเนี้ยแต่มันพอเจอปุ๊บมันไปเลยเดี๋ยวกูจะอยู่ในห้องนู้น
ในห้องไหน
ในห้องนี้
เดินเข้าได้เลยเหรอคือห้องอะไร
ดู
เฮ้ยแต่มันบอกห้ามแอบในห้องเดี๋ยวมันหาว่าโกงอีกนะเว้ย
มันก็เปิดดิ
เราเปิดไว้นิดนึงอะเนี่ย
เดี๋ยวกูอยู่ในห้องนี้
ไปเดินดูผู้หญิงกันอยู่ไหน เดี๋ยวกูจะไปแอบข้างหน้าเลย ก็แบบใกล้มันที่สุดอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยพอว้ามากูก็นั่งมุดลงไปเนี่ย
ข้างบนก็นั่งได้
นั่งแบบชิวๆเลยคนนึง เนี่ยนั่งนี้เลยก็คือกว่ามันจะมาหาเจอมันก็ต้องเดินมาไกลอยู่อะเพราะมันสุดมุมเลย แต่จะอยู่สองคนเลยเหรอ
นั่ง จะร้อนป่ะล่ะ
นั่งตรงนี้เลยนะ ไป
ไม่น่าเจอบอกเลยเดินมาก็ไม่เห็นเลย
ได้ที่ซ่อนแล้วจ้าอยู่นี่จ้า มุมสุดเลยจ้า นี่นะ นี่นะอยู่ตรงนี้นะ นั่งอยู่ในห้องแต่เปิดประตูทิ้งไว้ ก็คือนั่งอยู่ข้างในเลย ไอ้โน่อยู่นี่ อ่ะเหลือผมคนสุดท้าย เหลือผมคนสุดท้าย
มาครับทุกคนตอนนี้เราก็นั่งรอคือเขาขอเวลา
พวกกระจอกแอบ
ขอเวลาแอบเท่าไหร่20 นาทีโคตรนานนะนั่งเปื่อยอะบอกเลย
ผมไม่อยากโชว์ skill การหาเฉย
ก็เอายังไงมึงจะเดินหากับกูหรือมึงจะเดินแยกเอาให้เดินไปด้วยกันก่อนหนึ่งว่าแล้วค่อยแบบชี้ทางว่ามึงไปทางนู้นทางนี้โอเคครับ
ได้
วางแผนเลย
ซ่อนให้ดีๆนะพวกกระจอก
ซ่อนให้ดี กระจอก
<laughs>
รอบที่แล้วกูหาไม่เจอเลยตาร์
ไม่มีกูไงไม่มีกูไง
ใช่ถ้ารอบนี้แล้วมึงมาแล้วมึงแบบทำให้กูหาเจอนะถือว่ามึงก๊อตเลย
โอ้
รอบที่แล้วคือเขาแอบโกงเกินนะมันแอบบนรถอะเกินนะครับแต่ตอนนี้เราก็จะแอบก็แอบรถอะเนี่ยนั่งคุมรถอยู่เลยเนี่ย
ขอแบบเนียนๆนะ อย่ามาโป๊ะแตกนะ
ใช่เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วรอ
เจ็บคออ่ะ
โอเคทุกคน
ผมจะไปแอบข้างหน้าสุดเลย อยากรู้ว่ามันจะเจอผมไหม แบบข้างหน้าสุดเลยอะ ผมแอบตรงนี้เลยที่แรก ที่ที่คุ้นเคย โอเคผมได้ที่แอบแล้ว นี่นะ มันอยู่นี่กัน ผมแอบตรงนี้เลยข้างหน้าสุดใจมันได้ ผมรู้ว่าเริ่มแล้วหมดเวลา 11:10 ตอนนี้ 10:55 ดู นี่ เริ่ม
เฮ้ยทุกคนไอ้โบ๊ทมันส่งข้อความมาว่าเริ่มก็คือเริ่มหาได้แล้วผมรอ20นาทีไม่ถึง20นาทีได้หาแล้วไปสตาร์ทลุยคือแผนของเราคือรีสอร์ทเนี่ยมันจะมีข้างบนจนถึงข้างล่างข้างล่างคือติดแม่น้ำ เราจะไล่จากข้างบนลงไปเลยจนไปถึงแม่น้ำโอเคนะโอเคเดี๋ยวมึงแบบเอามึงไปดูทางนี้เดี๋ยวกูตรงนี้ก่อนไปหาให้ทั่ว
มันวิ่งผ่านผมไปมันวิ่งผ่านผมไปทุกคน
ต้องลำบากเรื่องมาหาคนไหมเนี่ย
ไอ้ตาวิ่งไปอย่างเงี้ย ไอ้ตาวิ่งผ่านผมไปอย่างเงี้ยโคตรหามองไม่เห็น มองไม่เห็นเฉย
โอ้โหนอนอยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ห้ามมาลำบากเลยร้อนไหมร้อนนะ ไหนกันวะ
วิ่งวิ่ง เฮ้ยบนนี้ไม่มีว่ะ ถือว่าใช้ได้ ไม่เห็นเลยทุกคนไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยอ่ะ เจอปะ
ไม่เจอว่ะ
ข้างบนเลยเนี่ย
ไม่เจอเลยสรุปว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะครับ
แอบชิวๆหาไม่เจอเฉย วิ่งผ่านไปอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้ อย่างนี้เลยฟิว ไม่เห็น รอเวลาเดี๋ยวผม ไม่น่าจะเจอผมแล้วเพราะผมอยู่ข้างหน้าสุดคือหาวิ่งเลยไปแล้วคือไม่เจอแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรตกวะ เสียงอะไรตก
เดินตก เฮ้ยโซนนี้ไม่มีเลยเหรอ มีปะแถวนั้นอะ ทางนั้นเดินไปดูดิ เดินไปดูทางนู้นดิ
เฮ้ยเขาหายกันหมดเลยว่ะ
ไม่เจอเลยอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนวะ ผมมาเกือบถึงข้างล่างแล้วนะ ไม่เจอ เฮ้ย ไอ้มึงดูทางนู้นยัง
ไอโน่ มันไม่ได้ยินเสียงมึงจริงๆใช่ไหม
เออ
ไอ้แค่นั่งเล่น มันยืนตรงไหนเมื่อกี้มันดูตรงไหน
ในตรงนี้เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไหนวะไหนวะเออแล้วกูเห็นคนนั่งตรงนี้กูก็มองมันอย่างเงี้ยมันก็ เอองง
หาไม่เจอ
งงครับทุกคน
เอ้ยอย่างนี้เราก็สบายละโน่
สบาย
โอ้ หาเราไม่เจอว่ะ สบายมากเลยเล่นเกมเสียงยังดังอะทุกคน กูก็งงทำไมไม่เจอมึง
<laughs>
เจอได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห
ทำไมเจอแบบไม่ทำไมเจออ่ะ
สองคนอ่ะ
ไออันนี้เจอคนแรกเลยวะ
ใช่สองคนแรกเลยโคตรเหนื่อยเลยเนี่ย
โบนัสเลยอ่ะ เก่งว่ะ
มันเจอครีมกระไดละ ไอโน่นั่งเล่นเกมเสียงโคตรดังไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเดินมาดูไอโน่แป๊บนึง
เจอครีมกระดาษนะทุกคนไอ้ไหนโทรมาบอกว่าไอ้ไหนได้ยิน <laughs> ไอ้โน่เล่นเกมเสียงยังดัง เสียงยิงปืนยังดัง
เออ ไอโน่เล่นเกม
ไอ้บ้าหาไม่เจอ
ไม่ใช่มันว่ะเออ
เจริญพร
แล้วไม่ตะโกนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยนั่นคือไอ้มันจะขึ้นไปข้างบนแล้วระวังด้วยเดี๋ยวมันเจอมึงนะมึง
<laughs> เออเหลือ5 นาทีเหลือ 5 นาที
อย่างนี้ อย่างนี้ชิวๆอย่างนี้
วางเลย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 
เออ
เหลือ5 นาทีเออ
เจอครีมกับอันนี้เรา
ไหนอยู่ไหน
ฝั่งนี้บาสบาส
ไอ้ตากูหาไม่เจอทางนั้นอะ
ทุกคน โคตรเหนื่อยเลยทุกคน มาสำรวจ รีสอร์ทเขาเปล่าวะเนี่ย พวกนี้น่าจะเป็นขโมยได้เนาะ โอ้ แอบเป็นเก่งจริงแต่คน เนาะ โบ๊ท ไหน
เฮ้ยทุกคนเจอลูกแมวด้วย เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยมันไปไหนได้ไงอ่ะ เหลือ4 คนอ่ะ
สามอ่ะ เออพี่บิวอีกนี่หว่า
ไม่มี เหนื่อยหายใจไม่ออก อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
เดินไป
ห้องอะไรวะ เฮ้ย ไม่ไหนหมดอ่ะ ไม่มี เฮ้ยมันไปไหนได้ไงอ่ะ เหลือ4 คนอ่ะ ผมว่าเราแพ้แน่นอนเลย เขาไปแอบที่ไหนกันหมดวะ ใกล้หมดเวลาแล้วใบ้หน่อยข้างบนมีไหมไม่มี ไม่มีหรอก มีด้วย ไอ้โบ๊ท โป้ง ไอ้โบ๊ททุกคน มองไม่เห็นไหมมันอยู่งั้นน่ะ
โอ้โหไอ้มาเห็นผมจากร่องนี้ว่ะทุกคน โอ้โหอุตส่าห์นั่งดูทางนี้แม่งเห็นเฉยเลย
มันเข้าไปตรงไหนวะ ไอ้โบ๊ทมันอยู่ข้างหลัง
มึงวิ่งผ่านกูไอ้ตา ไอ้เหี้ยตาวิ่งอย่างนี้เลยอ่ะไอ้ตาอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
ไอ้ตาไม่ทำมองกู
อยู่นี่ แล้วกูมองทะลุอยากลองนู้นอ่ะ
เหลือไอ้ไนท์โน่บิว
ไม่ทันแล้วมั้งหมดเวลาแล้ว
เอาหาดิยังเหลือเวลาอยู่เหลือ3
ใช่เหรอ
นาที
ได้มาไม่มาดูนี่กูรอดแล้ว โอ้มันจะได้ไงวะทำไมหาไม่เจอวะ
อ่ะกูใบให้เนี่ยจะหมดเวลาแล้วมึงวิ่งไปดูแล้วแต่ไม่เจอไอ้ไนท์กับไอ้โน่
เอาแล้วมึงรู้ได้ไงว่าวิ่งไปดูแล้ว
ไอ้ไนท์โทรบอกกูว่ามึงวิ่งไปดูแล้วแต่ไม่เจอ
โอ้วิ่งทั่วรีสอร์ท
เหลืออีกนาทีเดียวเท่านั้น ยอมไหม ใครจะไปแอบในน้ำบ้าเปล่า หมดเวลาแล้วเร็วๆ จะหมดเวลาแล้ว นะครับใกล้แล้วครับ เรียบร้อยหมดเวลา แต่ผมจะเฉลยให้คุณดู มึงหาตรงนี้ยัง หายัง
หาแล้ว
หาแล้วแต่ไม่เจอ
ไม่เจอ
ทำไมอ่ะ
ชูชีพก็ไม่มี เนี่ยมองข้างล่างก็ไม่เจอแต่
อ้าวแล้วนี่อะไรแดงๆอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้โน่ เฮ้ย
ไม่หรอก
ไอ้บ้า กูดูตรงนี้เลย
ใครมาหาใครมาหา ไอ้โน่ต้องเล่นเกมเสียงดัง
ไอ้เหี้ยมึงแม่งโคตรเหมือนเลยเนาะ
ไหน ไหนอยู่แค่นี้
โอ้ไอ้เหี้ยห้องเก็บของพนักงาน
ไม่ใช่ห้อง
ไม่มึงเคลียร์กูก่อนมึงทำไมมึงมองฝั่งนี้
เออ
มึงก้มเหี้ยอะไรตรงเนี้ย
ไม่
กูได้ยินว่าชัดอะไอ้เหี้ย
ถ้ามึงมาเจอไอ้โน่ก็คือจะเจอไอ้ไนท์เลย
มันไม่อยู่ไหนกันหมดวะ
แล้วเกียร์กูเปิดเสียงโคตร
ใช่
แล้วเสียงแล้วไอ้เหี้ยโนเล่นเกมเสียงโคตรดัง
ดัง
ปังเสียงได้ยินเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้
ไม่ได้ปิดเขาเปิดประตูไว้ครับ
เออไอ้ไนท์ก็ยืนอยู่ขอบประตูเลย
ปิด
ไม่ได้ปิด
ไม่ปิดตั้งแต่แรกให้ดูได้ไม่ปิด
ในกล้องปิดแทนแล้ว
ไม่ปิดเอามานี่บิวอยู่ข้างบน
แอบในห้องไงเนี่ยกูไม่ได้หาในห้อง
ไม่แอบในห้อง มันจะไม่เจอกูอยู่แล้วไอ้ไนท์ไอ้เหี้ยบ้ามาชะโงกดูกู เออ
บิวต้องอยู่ในห้องกูชั่วอะไร1,000,000%
ไม่มีทาง ไม่ใช่ห้องถูกกดที่สุดบิวอะบิวอยู่นี่ เดินขึ้นมาบันไดเนี่ย นี่ไงมึงมานี่
โอ้ บันไดนี้กูขึ้นบันไดแรกเลย
เนี่ยแอบอยู่หลังแท้งเนี่ย
ใช่เหรอแต่กูไม่ได้ดูเลยทั้งนั้น กูเดินขึ้นมา
เนี่ยน่าอยู่ชิวเนี่ย
เฮ้ยแล้วตอนชะโงกดูไม่เจอได้ไงวะขยับไปดิทั้งนั้น
โอ้โหยืนสวยๆเลย
ขยับไปดิแล้วเดินมานี่แล้วชะโงกดูนี่ไม่เห็นเลย
ยืนสวยๆมันหลบไปไหนได้
โอ้สรุปเจอเราสามคนว่ะ เจอเราสามคนน่ะ
โน่ดวงดีอีกแล้วอ่ะ เราจะเจอเราสุดท้ายเราจะเจอก่อน
โอเคสุดท้ายก็หาเจอแค่3คนนะครับ mission ไม่ complete โอ้
เฮ้ยมันไปแอบอยู่ไหนกันหมดวะไปแอบอยู่ไหนกันหมดวะแล้วเสียงมือก็มาตุ้ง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 
ต่อไปคลิปหน้าถ้าไปเที่ยวไหนคอมเมนต์มาอย่าให้ไปเที่ยวไหนคอมเมนต์มาแต่คนแอบก็ร้อนนะเว้ย
ไปเที่ยวไหน โอ้ดูคนหาดีหน้ามืดหมดแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกด
กดไลค์ไม่ชอบเลย
แชร์
subscribe ใบมะกรูด
ที่สำคัญอย่าลืมกด โอ้โหทีมผู้ชนะยังไม่เคยหาชนะเลยนะยกเว้นกูคนเดียวที่เคยหาชนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน